โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาวผม newzkung กับเกม Lords Mobile นะครับผมท่านลอร์ดในมือถือนั่นเองนะครับผมเกมมือถือที่ออกแนวเกมวางแผนนะผมผสมผสานกับเกม RPG ต่อสู้ทำสงครามแย่งชิงอาณาจักรอะไรอย่างนี้กันนะครับผมซึ่งผมว่าเกมนี้มันมีหลากหลายแนวในเกมเดียวกันแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากนะครับผมพอดีว่าช่วงนี้เริ่มเบื่อเกมเก่าๆเช่นพวก Merchant Cat อะไรอย่างนี้เลย <laughs> คือตันๆแล้วแหละที่ผมเล่นถึงแม้ไม่ได้แคสก็ตามนะแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นไปเล่นมามันตันแล้วอ่ะก็เลยลองหาเกมใหม่ๆที่น่าสนใจดูแล้วก็ไปเจอหลายๆเกมนะก็ว่าจะมา review กันในเร็วนี้นะผมเกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งในเกมที่ผมอยากจะมา review กันเนื่องจากว่ามันมีระบบที่น่าสนใจมากตรงที่เอาจริงๆก็คือหลายอย่างผมไม่ได้คาดคิดว่ามันมีในเกมนี้นะผมก็คือสมัยก่อนผมชอบแนวเกม Clash of Clans น่ะแล้วก็ Clash of Titan ทักอย่างนี้แหละนะครับผมพวกเนี้ยที่ผมเคยติดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วไปเจอเกมนี้ที่กราฟิกคล้ายๆกันอารมณ์คล้ายๆกันนะผมแต่ก็มีความแตกต่างในด้านของรูปแบบการต่อสู้พอได้เห็นในตัวอย่างเกมก็เลยเอาลองโหลดมาดูปรากฏว่ามันมีหลายๆอย่างที่มากกว่าที่ผมคาดไว้นะผมแล้วมันแปลกแหวกแนวมากก็เลยคิดว่าเป็นเกมที่น่าจะมาพูดถึงให้ทุกคนได้ลองเล่นอะไรอย่างนี้กันดูนะครับผมก็อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆก็มีเนื้อเรื่องช่วงแรกที่ผมเคยเล่นในมือถือก่อนนะแล้วก็มาลองเล่นลองอัดอีกทีนึงอาจจะพอรู้อะไรมาบ้างคร่าวๆนะผมแต่ยังไม่รู้ละเอียดมากนะก็มีจะมีส่วนเนื้อเรื่องซึ่งก็เป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายดีฝ่ายร้ายอะไรอย่างนี้นะผมเราจะข้ามส่วนนี้ไปเนื่องจากว่าถ้าพูดถึงมันจะยาวเกินไปถ้าเกิดใครอยากรู้ก็เล่นเองกันดีกว่านะครับผมนะผมขออนุญาตข้ามมาส่วนนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็คือเมื่อเราผ่านส่วนแรกที่เมื่อกี้มีตัวอย่าง intro พูดถึงเนื้อเรื่องอะไรไปแล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้ซึ่งเป็นหน้าเมนูหลักในการเล่นเกมนี้นะครับผมซึ่งในส่วนเมนูหลักเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับผมคือต้องบอกว่าตอนที่เล่นเนี่ยผมใช้เวลาอยู่กับตรงเนี้ยนานกว่าตอนที่เล่นในโหมดต่อสู้โหมดตอนถล่มป้อมหรือตอนที่สู้กับ monster ต่างๆนานานะครับผมส่วนนี้ใช้เวลานานกว่าเนื่องจากว่าเราต้องคิดวางแผนแล้วก็สร้างนู่นนี่นั่นบุกฐานบุกพื้นที่ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งตามความเห็นส่วนตัวของผมผมว่าผมชอบระบบเกมนี้มากๆนะครับผมตรงที่มันแหวกแนวหลายอย่างอย่างเช่นเรื่อง quest ภารกิจมันให้เราสามารถที่จะกดไปส่งไปที่นู่นที่นี่คือเกมนี้จะสอนวิธีการกดปุ่มเยอะมากแต่ไม่สอนวิธีเล่นเท่าไหร่นะครับผมคือสอนว่าต้องกดอันนี้เพื่ออัปเกรดแล้วก็พัฒนาแล้วกดอันนี้เพื่อเร่งความเร็วอะไรอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับผมแต่จะไม่สอนว่าปราสาททำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ที่ทำอะไรได้บ้างไม่ค่อยสอนนะคือเหมือนให้เราไปดูเองระหว่างที่เรากดอัปเกรดกดรับรางวัลอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดคนไม่ขี้เกียจอ่านจะเข้าใจว่าแต่ละส่วนเป็นอะไรกันแน่มันจะมีพวกส่วนที่เป็นกำแพงป้องกันฐานเราเป็นส่วนพยาบาลรักษาฐานที่บาดเจ็บหรือส่วนที่ฝึกซ้อมทหารเพิ่มผลิตภัณฑ์ในคลังอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะครับผมซึ่งจริงๆมันไม่บอกโดยตรงว่าทำอะไรได้บ้างแต่ว่ามันก็จะให้เรากดสอนแล้วเราก็ค่อยๆอ่านค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผมซึ่งแรกๆก็จะไปได้ไวมากนะครับผมแบบไวโคตรๆผมอัพเป็น10เวลในเวลาไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับเกมนี้แรกๆมันอัพง่ายนะครับผมแล้วก็เข้าใจวิธีเล่นง่ายอันนี้ก็เป็นส่วนของมันจะสอนเรื่องของการ เพิ่มกำลังพลอะไรอย่างนี้นะผมก็คือกดฝึกตรงนี้แล้วก็เลือกจำนวนมันจะมีเวลาขึ้นสำหรับเกมนี้จะขึ้นอยู่กับเวลาเป็นหลักนะก็คือกดสร้างนู่นสร้างนี่กดสร้างกดฝึกฝนผู้เล่นฝึกฝนทหารอะไรอย่างนี้หรือกดซ่อมแซมกดรักษาคนก็จะมีเวลาขึ้นมาตลอดทุกอย่างนะผมกดรับ quest ก็จะมีเวลาขึ้นซึ่งถ้าเกิดต้องการย่นเวลาก็ต้องใช้ item เพชรอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นของที่ต้องใช้ตังค์จริงอะไรอย่างนี้หรือว่าเก็บได้จากอีเวนต์ต่างๆนานานะครับผมก็แต่จริงๆนะคือของพวกนี้ผมไม่ได้ใช้เลยเพราะบางทีจะมีการขึ้นว่าฟรีหรือความช่วยเหลือซึ่งผมจะพูดในส่วนถัดไปนะผมวันนี้ขอพูดถึงกองกำลังก่อนนะฐานจะมีอยู่4แบบก็คือฐานราบจะเป็นพวกที่โจมตีระยะใกล้อะไรอย่างนี้ก็จะสามารถที่จะกดเลื่อนอย่างที่ผมเลื่อนนะคือเลื่อนเลือกว่าจะฝึกฝนกี่คนเพื่อเพิ่มกำลังพลแล้วเอาไปสู้ในอนาคตนะครับผมสำหรับคนที่เข้าไปเล่นครั้งใหม่ผมขอแนะนำให้กดปุ่มขวาล่างแล้วกดไปที่ไอคอนตกใจนะครับผมก็คือส่วนของ quest นั่นเองนะครับผมส่วนนี้จะเป็นส่วนของการบอกว่าเรามีอีเวนต์อะไรบ้างซึ่งจะมีเวลาขึ้นในส่วนของ quest เมือง quest guild นะครับผมซึ่งวิธีการทำ quest นั้นง่ายโคตรก็คือกดเริ่มแล้วก็รอเวลาแค่นั้นแหละ <laughs> ง่ายมากนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเวลาล้วนๆเลยซึ่งกดได้ทีละครั้งแล้วก็เกิดครบแล้วจะได้ของด้านซ้ายตามรางวัล quest ที่ขึ้นมานะครับผมก็ดูเวลาว่าเราจะใช้เวลาเกมนี้นานเท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูแล้วก็กดอันนั้นนะครับผม ก็แค่นั้นแหละ <laughs> ง่ายๆมากๆเลยแล้วก็จะมี reset ตามเวลาด้านบนนะอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากแนะนำส่วนนี้นี่แหละตรงจุดนี้ถ้าเกิดเราเล่นครั้งแรกให้กดเข้าร่วมกิลด์ทันทีนะแล้วผมขอแนะนำให้ทุกคนเข้ากิลด์กันก่อนนะครับผมกิลด์มันช่วยได้มากๆไม่จำเป็นต้องไปดูกิลด์ว่ากิลด์ไหนเก่งกิลด์ไหนไม่เก่งให้ครั้งแรกหากดกิลด์ที่ขึ้นคำว่าร่วมและมีคนมากๆก่อนนะครับผมถ้าเกิดกดคำว่าส่งมันจะเป็นการขอ request เข้าไปซึ่งจะรอเวลาไงแล้วก็กดคำว่าร่วมปั๊บเราเข้าได้เลยซึ่งพอเข้าได้เลยปั๊บจะได้ของ 400 จิมที่ฟรีๆในการซื้อของนานาเร่งเวลาก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือในส่วนของความช่วยเหลือที่ผมอยากจะ request ให้ทุกคนได้เห็นในส่วนนี้คือเกมนี้คือเกมมิตรภาพนะครับผมเป็นเกมที่ใช้พลังมิตรภาพสูงมากแบบมากๆเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยอธิบายส่วนถัดไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็เลือกรับ quest เหมือนเดิมส่วนนี้ไม่ค่อยต่างกับ quest เมืองนะครับผมก็คือกดตามเวลาแล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับผมส่วนที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือส่วนนี้นะในส่วนของหน้าเมนูช่วยเหลือกิลจะมีข้อความนี้ขึ้นมาซึ่งรายชื่อที่คุณเห็นอยู่นี้จะเป็นรายชื่อของคนที่อยู่ในกิลซึ่งทำการสร้างบางอย่างแล้วเราสามารถที่จะกดช่วยเหลือได้จะเป็นการช่วยย่นระยะในการสร้างหรือทำอะไรบางอย่างให้เร็วขึ้นนะผมกรณีเมื่อกี้เป็นกรณีที่เราช่วยคนอื่นนะมาดูกรณีที่คนอื่นมาช่วยเราว่าดีกว่าจะได้เห็นภาพว่าทำไมมันถึงดีและทำไมผมถึงพูดว่ามันเจ๋งมากนะครับมันช่วยเหลือได้มากอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นนะครับว่าพอเรากดแล้วปั๊บจะมีคำว่าช่วยเหลือในกรณีที่เราสร้างของบางอย่างใช้เวลานานนะครับผมในกรณีกดความช่วยเหลือปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ว่ามีคนช่วยคุณซึ่งคนแรกคือคนที่อยู่ในกิลด์แล้วก็จะมีการกดรัวๆมาว่าช่วยเราซึ่งเวลาสังเกตเวลานะผมเวลาดูเวลาข้างบนนะ ถ้าเกิดมีคนขึ้นมาข้อความมาช่วยปั๊บ 1 นาทีหายไป1 นาทีหายไป1 นาทีหายไปนะครับผมรอหน่อยนะอันนี้อาจจะมีคน on ไม่มากก็จะ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็มาเรื่อยๆแหละคือถ้าเกิดเราอยู่ในกิลด์ที่มีคนเยอะๆเช่นกิลด์เมื่อกี้นี้ก็จะมีคนกดช่วยเหลือไวมากแล้วก็จะอย่างนี้นะครับผมก็คือเรียบร้อยนะผมก็คือกรณีที่อยู่ในกิลด์แล้วมีคน on อยู่ก็คือเขาจะสร้างของก็จะมีคนมากดความช่วยเหลืออย่างนี้ก็จะ support กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งอันนี้เห็นนะผมสร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เรียบร้อยอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วินาทีเลยก็ว่าได้นะผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากในเกมนี้พลังมิตรภาพที่หาที่ไหนไม่ได้ในเกม <laughs> อื่นๆที่ผ่านมานะครับผมส่วนระบบของอัพทั่วไป ability ของสิ่งก่อสร้างผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะไปอ่านในกันได้ในเกมแหละมันศึกษาได้เองง่ายๆนะครับผมว่าผมจะไปที่ส่วนของการต่อสู้บ้างดีกว่า <laughs> เนี่ยกดช่วยเหลือแล้วแต่ก็รอเวลาแล้วเนี่ยกดมีคนมาช่วยปั๊บเวลาก็หายไปนาทีนึงนาทีนึงไปเรื่อยๆนะผมแต่มันจะมี limit ของการช่วยเหลือนะคือไม่ได้ช่วยได้ทุกครั้งหรือว่าช่วยได้ จนกระทั่งหมดแหละบางทีอาจจะช่วยได้ประมาณ10 นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็หมดต้องรอรอบหน้ารอกี่นาทีถึงจะช่วยได้อีกรอบนึงอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วแต่กรณีไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรดปราสาทนี้ทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็เราไปกดช่วยเหลือคนอื่นที่ต้องการสร้างของแล้วก็เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างงี้บ้างนะครับผมมาความช่วยเหลือทิ้งไว้นะครับแล้วก็ดูว่าจะมีขึ้นข้อความคนนู้นคนนี้มาช่วยเราอะไรอย่างงี้เยอะแยะมากมายแล้วก็สามารถจะช่วยคนอื่นได้นะครับผมกดช่วยทีอันก็ได้จะได้เหรียญซึ่งเป็นเหรียญเกี่ยวข้องกับกิลด์อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ส่วน เงินในกิลด์นี้ทำอะไรได้บ้างน่าจะเกี่ยวข้องกับอัปเกรดกิลด์อะไรอย่างงี้นะครับผมถ้าสมมติว่าเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็มานั่งกดนี้ก็ได้ <laughs> คือมันดูแบบถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ก็มันเพลินๆดีอ่ะ <laughs> เกือบเหมือนเราใช้พลังของเราในการ support คนอื่นได้รู้สึกภูมิใจอะไรอย่างงี้นะครับผมในส่วนของ setting จะมีขึ้นเป็นรูปกล่องของขวัญตรงบัญชีนะผมอันนี้เป็นการกดเชื่อมต่อบัญชีเพื่อที่จะลิงก์กับ Google Mail อะไรอย่างงี้นะผมอันนี้ก็กดไปก็จะได้200 จิมมาเผื่อใช้เป็นเงินในเกมนะผมเงินจริงในเกมนะส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็คือเชื่อมต่อบัญชีเฉยๆแล้วก็ได้มาฟรีๆเลยนะผมไม่มีอะไรพิเศษมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือส่วนของชื่อตัวละครนะครับผมสามารถกดตั้งชื่อได้ที่ปราสาทตรงนี้ก็คือกดที่หลัง ID จะมีตัวอักษรให้แก้แล้วก็พิมพ์ชื่อได้เลยนะครับผมเราก็จะได้มีชื่อเป็นของตัวเองนะครับผมไม่เป็นรหัสเป็นตัวเลขยาวๆเฟื่อยๆอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับถ้ากดที่ซ้ายบนหน้าแรกก็จะเป็นส่วนของการจัดการตัวละครหลักของเราในเกมก็จะมีการอัพ skill ต่างๆนานานะครับผมจะเป็นการเพิ่มความสามารถต่างๆนะครับผมด้านซ้ายจะเป็นส่วนของการต่อสู้ด้านขวาจะเป็นการลดเวลาหรือเพิ่มปริมาณในการทำพวกของที่อยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้นะอย่างเช่นพวกผลิตข้าวผลิตสิ่งป้องกันรักษาคนอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็น skill tree ค่อยๆไล่กันไปก็คือต้องอัปเกรดแต่ข้างบนลงล่างมาเรื่อยๆนะครับผมในตรงนี้แต้มจากการอัพ talent พวกนี้จะได้จากการที่เราอัพเวลแล้วก็ได้มาอัปเกรดพลังไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมก็หลังจากที่มันสอนวิธีการสร้างสิ่งต่างๆแล้วก็ศึกษาระบบของเกมคร่าวๆเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ส่วนของการต่อสู้นะครับผมซึ่งการต่อสู้ในส่วนนี้จะเป็นการสู้แบบยกพลเข้าถล่มกองทัพศัตรูซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันแล้วกันนะครับผมก็จะมีระบบการสอดแนมก็คือบอกข้อมูลของศัตรูแล้วก็บอกว่าเราควรจะใช้กองกำลังแบบไหนสู้เป็นหลักนะครับผมเช่นกรณีนี้ก็คือหน่วยผสมก็คือทุกหน่วยทั้ง4แบบนะครับผม ก็คือเราเมื่อเรากดโจมตีแล้วปั๊บก็จะมีให้เลือกฮีโร่เป็นผู้นำทัพแล้วก็เลือกกองทหารทั้ง4แบบก็คือปริมาณของกองทหารราบทหารธนูทหารม้าแล้วก็บาเลสต้าที่เป็นปืนป้อมยิงอะไรอย่างนี้นะผมก็พอเราเลือกจำนวนเสร็จแล้วปั๊บก็จะเข้าสู่การต่อสู้ก็จะมีเนื้อเรื่องแทรกเข้ามาว่าศัตรูเป็นใครหรือว่าต้องสู้กับอะไรกันแน่นะครับผมคร่าวๆพอถึงตรงนี้แล้วเราจะไม่มีสิทธิ์คุมอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็คือปล่อยให้การต่อสู้มันดำเนินไปตามที่เราวางกองทัพไว้ว่าจะต่อสู้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็คือยิ่งจำนวนมากก็ยิ่งได้เปรียบเพราะว่ากองกำลังเราเยอะมากที่จะถล่มศัตรูที่มีน้อยอะไรอย่างนี้อย่างเช่นกรณีนี้ก็จะมีฝั่งเรา560คนฝั่งศัตรูมี68คนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ยิ่งจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับผมสังเกตปริมาณกำลังพลได้ที่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็กำลังใจของกำลังพลก็คือเปอร์เซ็นต์โดยรวมว่าเหลือกำลังพลกี่นายกันแน่ในทีมของแต่ละฝั่งอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือยิ่งเอาไปมากก็ยิ่งดีนะครับผมแต่กรณีกับการถ้าเกิดเราเอาไปมากแต่ว่ากองกำลังของเราเสียเปรียบศัตรูก็ยิ่งเสียกำลังศัตรูเยอะนะครับผมกดขวาบนจะมีกดปุ่มปรับกล้องได้นะก็คือปรับมุมกล้องให้เราเห็นศัตรูเป็นยังไงได้เหมือนกันนะครับผมว่าศัตรูบุกอะไรยังไงซึ่งก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะครับผมแล้วก็กด replay ดูได้ว่าที่ผ่านมาเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อวางแผนต่อไปอะไรอย่างนี้นะผมก็ได้เหมือนกันนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเราก็แค่คิดว่าใส่กองทหารที่ได้เปรียบกับเราเยอะๆเป็นหลักนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมว่านะที่เหลือก็จะเป็นส่วนของการอัปเกรดตัวฮีโร่ของเรามากกว่านะครับผมซึ่งจะบอกในส่วนถัดไปแล้วกันนะ พอเราผ่านแล้วก็จะมีการอัพเวลฮีโร่ให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใหม่หลังจากที่เราถล่มป้อมศัตรูไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีพื้นที่ใหม่มาให้เราใช้งานอย่างนี้ก็คือสามารถที่จะสร้างของเพิ่มเติมได้เช่นกรณีนี้ก็คือสร้างพวกเหมืองสร้างโรงไม้สร้างที่ขุดอัญมณีสร้างเหมืองอะไรอย่างนี้ก็คือไว้สำหรับการเพิ่มปริมาณของสิ่งของด้านขวาบนที่ใช้ในการอัปเกรดหรือพัฒนาหรือสร้างของพวกนี้สถานที่ต่างๆนานาในบริเวณรอบๆเมืองของเราต่อไปนะผมของใหม่พวกนี้ก็จะไว้สำหรับการที่จะพอผ่านไปกี่ชั่วโมงก็จะได้ไม้เศษไม้เศษอุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะครับผมทุกชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับผมยิ่งอัปเกรดมากก็จะยิ่งได้ของมากอะไรอย่างนี้นะครับระหว่างที่กด quest รับ quest อะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ลองกดอ่านคร่าวๆดูด้วยว่ามันเพิ่มอะไรกันแน่ก็ช่วยได้ในการเข้าใจเกมมากขึ้นนะครับผมแล้วอย่าลืมกดคำว่าฟรีเพื่อที่จะให้ในความเร็วในช่วงแรกๆที่เขาสอนนะคือได้นี่เร็วมากไวมากนะครับผมแล้วก็พอเราทำการสร้างแล้วก็อัปเกรดจนกระทั่ง quest เหล่านี้หมดลงไปแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่ quest ถัดไปที่เป็น quest บุกพื้นที่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการบุกป้อมศัตรูต่อไปแล้วก็เคลียร์พื้นที่ของบริเวณให้เราอาณาจักรกว้างขึ้นแล้วก็สร้างของได้มากขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดสอดแนมดูว่าศัตรูมีอะไรนะครับผมแล้วก็ได้เปรียบด้านไหนก็เน้นอันนั้นเป็นหลักอะไรอย่างนี้นะครับผมตอนนี้จะเข้าสู้ก็กดเลื่อนหนีได้นะก็คือเลื่อนกองกำลังว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมกรณีที่ไม่อยากจะเสียกองกำลังของเราเยอะไปก็ปรับให้น้อยลงก็ได้ถ้าเกิดว่าเห็นว่าศัตรูมันไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้นะพอแล้วก็กดต่อสู้นะผมนี่ก็ใส่จัดเต็มไปแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ไฟกับกองทัพศัตรูเช่นเคยก็มีเนื้อเรื่องอะไรก็ว่าไปนะผมยังไงก็อย่าลืมฝึกทหารไว้เป็นหน่วยๆไปแล้วกันนะครับผมเฉลี่ยกันไปนะก็คือเน้นไปที่ทหารราบเป็นหลักเพื่อที่จะเป็นตัวแท้งอะไรอย่างนี้แล้วก็ทหารอื่น support ไปนะครับผม ลองต่อสู้กับปรับมุมกล้องดูก็ได้นะกดขวาบนแหละรูปกล้องปรับดูมุมมองของศัตรูว่าศัตรูเห็นเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นมุมมองของศัตรูนะครับผมแต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการต่อสู้แต่อย่างใดเท่าไหร่นะ แค่แบบวิเคราะห์ได้บางส่วนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ส่วนของฮีโร่จะเป็นตัวช่วยหลักก็เพราะว่าฮีโร่จะมี skill ที่แปลกออกไปแล้วก็ตัวจะเด่นแล้วก็มีทักษะที่แบบเด่นกว่าตัวอื่นเช่นกรณีนี้ตัวที่ผมเลือกคือตัวผู้หญิง ที่เป็นนักธนูนะจะยิงไกลแล้วก็ยิงตัวเดียวจะแรงซึ่งจริงๆผมว่าตัวนี้มันก็เก่งในการต่อสู้ในโหมดนี้เท่าไหร่มันเหมาะกับการต่อสู้แบบเดี่ยวๆมากกว่านะครับผมในกรณีที่กำลังใจของศัตรูหมดแล้วบางทีศัตรูถอยทัพไปนะครับผมสังเกตได้ตอนที่เราเมื่อสู้เสร็จแล้วมันจะมีป้อมอยู่เหมือนเดิมก็คือป้อมไม่ได้หายแล้วก็พื้นที่ไม่ได้ถูกยึดไปได้นะครับผมซึ่งก็หมายความว่า quest ยังไม่เสร็จนะครับผมแต่ว่าก็คือพลังของศัตรูลดลงแล้วก็คือเหลือจำนวนน้อยลงแล้วก็สามารถที่จะกดสู้ได้ต่อไปหรือว่าเราจะถอยออกมาก่อนเพื่อที่จะรักษาทัพของเราหรือว่า ไปทำการฝึกฝนทหารเพิ่มอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้หรือว่าทำ quest guild นู่นนี่ก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะผมเป็นการเตรียมตัวตัวเองให้พร้อมก่อนที่จะบุกขั้นต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากคือไม่ใช่แบบสู้รอบเดียวก็จบเลยอะไรอย่างนี้นะผมก็คือมีระบบของการถอยทัพเพิ่มมาด้วยให้มีสีสันในการแบบว่าเหมือนจริงมากขึ้นอะไรอย่างนี้ว่าสู้ถอยได้นะอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของการตีป้อมของคนที่เป็นผู้เล่นเหมือนกันด้วยนะก็คือไม่ใช่แค่ NPC หรือว่าตัวละครในเกมเท่านั้นนะครับผมโอเคครับผมพอเราเตรียมตัวทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วก็มาโจมตีศัตรูกันต่อได้เลยนะครับผมก็เตรียมตัวเหมือนเดิมก็คือเลือกฮีโร่เลือกจำนวนทหารของเราให้ครบนะครับผมแล้วก็บุกไฟกันต่อนะครับผม ก่อนที่เห็นว่าเริ่มต้นต่อก็จะ ไม่มีกำแพงแล้วทหารไฟศัตรูก็เหลือนิดเดียวอะไรอย่างนี้นะผมก็จะเป็นการเก็บตกจากเขาแล้วที่อีกฝ่ายหนึ่งหนีไปได้อะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมวนกันไปเรื่อยๆจะมีฐานศัตรูโผล่มาเรื่อยๆให้เราจัดการบุกยึดทำลายป้อมศัตรูขยายพื้นที่ของเราไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เมื่อเราผ่านเรียบร้อยแล้วเหลือศูนย์ปั๊บก็จะ ชนะแล้วก็ได้พื้นที่เพิ่มเติมมาเพื่อที่จะสร้างสิ่งต่างๆนานาเพิ่มเติม นะครับผมก็จะมีบอกตอนท้ายว่าวันนี้จะสร้างอะไรเพิ่มมาได้นะผม อย่างเช่นกรณีนี้ก็มีเนี่ยพื้นที่อีกมากมายให้เราสร้างเพื่อที่จะใส่ระบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเข้ามาเช่นการฝึกฝนอะไรพวกนี้อีกมากมายซึ่งก็เยอะมากอ่ะจริงๆก็ไว้พูดถึงทีหลังแล้วกันนะครับผมแล้วก็โหมดใหม่ที่เพิ่มมาตรงนี้ก็คือโหมดของฮีโร่นะครับผมซึ่งผมจะพูดส่วนนี้ใน part หน้าแล้วกันนะเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของเกมนี้แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นมุมมองของเกมนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเหมือนกับเราได้เล่นเกม2เกมในเกมเดียวเลยมันทำให้ผมรู้สึกแปลกใจกับเกมนี้มากๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆระบบเกมนี้เป็นยังไงนะส่วนของฮีโร่นี้นะครับผมแล้วก็จบ part นี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้คราวหน้าก็ต่อกันใหม่กับเกม Lords Mobile นะครับผม ก็คล้ายๆกับ RPG ต่อสู้อย่างนี้นะ เดี๋ยวข้าจะอธิบายเพิ่มเติมว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรน่าสนใจในส่วนนี้บ้าง นะครับผมโอเคก็อย่าลืมโหลดมาลองเล่นกันนะครับโอเคซีนี้ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย